กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องหมีน้อยสาวผู้ไทยกันอีกแล้วทุกคน มื้อนี้สามีกับสิพาทุกคนไปเบิ่งการเฮ็ดขนมมกเนาะทุกคนเนาะ เฮาเฮ็ดลงวัดเนาะทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย ขั้นตอนทำอิฐเฮาก็เตรียมวัตถุดิบมาเนาะทุกคน เฮาเอามะพร้าวไปขูดแล้วก็มาโค่เป็นแบบนี้ เฮาก็เอาเข้าไปบดให้เป็นแป้งแล้วก็มาผสมกับน้ำน้ำตาลให้มันได้ลักษณะแบบนี้ทุกคน แล้วเฮาก็เตรียมใบตองมาทุกคน ใบตองไว้สำหรับห่อขนมเนาะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาล้อมๆเนาะทุกคน เฮาบิบิแล้วก็เอาเจอมันเซอ
ล้อหลายก็ได้
เฮาก็เอามะพร้าวมาเซอแล้วเฮาก็ห่อ
ฮะ ล้อหลายก็ยันเหลืออยู่
เพื่อเยอะแซ่บหลายก็เซอหลายทุกคน
ยันเหลืออยู่
เพื่อเยอะแซ่บน้อยก็เซอน้อย
เจอมะพร้าว
เฮาเซอเจอมันแล้วก็เฮาก็
คู่
ห่อห่อเฮาล้อมล้อมล้อม เฮาก็วางไว้ทุกคน เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมันหมด จนมันแล้วนั่นแหละทุกคน เพิ่นก็อารมณ์ดีทุกคนทั้งเฮ็ดไปทั้งยิ้มไปเนาะ
โอ้โหยุ่ง
เว้าพื้นไปทุกคน
ผู้น้ำมีเจ้าอีกนี่
ม่วนแฮง บ่มีคำว่าเหงา มีแต่เมากับม่วนทุกคน เฮ้ยเว้าไปแล้ว เมะกับพีเป็นคนเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ เป็นคนถ่ายแล้วก็เอาหลานเนาะทุกคน จักหน่อยเฮาจั่งไปเฮ็ดนำเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาเอาหลานอยู่ หลานเฮาก็เป็นคนหูแฮงแฮง บ่มีไห้นอนอยู่ฮะ ให้แม่ได้ห่อข้าวต้มเนาะทุกคน
อีกจอง
ได้เฮาเฮ็ดขนม แม่เพิ่นก็นั่งห่อขนมอยู่นี่ทุกคน บัดนี้ก็มาเริ่มห่อแล้วทุกคน จับเอาขนมมาใส่ใบตอง แล้วก็ห่อทุกคน ห่อแบบเลยก็ได้เด้อทุกคน ตามแบบที่ต้องการเลยทุกคน อันนี้เราจะห่อเป็นช่วงแหลมๆทุกคน
แม่
เราก็ห่อห่อไปเรื่อยๆจนแล้วทุกคน
ยัดหน้าไหมอาจารย์ไป
ตอนนี้เราก็ห่อเคยแล้วทุกคนนี่ได้หลายแล้วเต็มกระตุกแล้ว
นึกว่า
โอ้
มันก็คือเยอะ
ว่าลูกค้าจะเลิกประตู ลูกอันปลา ลูกปลาจะเกิดเทิน
อันนี้ฮะอ้ายเราก็มาแล้วเนาะทุกคนเพิ่นก็เอาลูกมาโฮมแล้ว
อันนี้ชิ้นโง่นะชิ้นควายอยู่ทง วิ่งกันเลย
มานั่งเฮงมี่ห่อข้าวต้มทุกคน
แซ่บ ตัวแซ่บช่วยจุกันน้ำหามเพชร
มันอยู่ไหน
ช่วยดีตัวนี้
ด้วยนะเอาลองแม่ยังพอดีจะคำ
ไปแม่หนูนี่
น้ำเพชรต่อ
ปีงเพิ่ม
ตอนนี้เราก็ได้ห่อแล้วหมดแล้วทุกคน ห่อแล้วก็ได้ประมาณนี้ทุกคน ต่อมาเราก็เอาข้าวหนมใส่หวดมานึ่งทุกคน ได้สองกระตุกไป
เมื่อจะมันลบเมื่อไหร่
อันนี้ก็คือสุกแล้วทุกคนเราก็มาแกะชิมเบิ่งเลยว่ามันแซ่บบ่นี่
มาบอกกับ
หน้าตาก็ได้ประมาณนี้ทุกคน
ไม่ได้
อืมแซ่บทุกคน
หาตาอีกบางทีนะ
นี่
อันนั้นเพอ
หลังจากตอนกลางเว้นเฮาห่อขนมแล้วไปแล้ว
เชื่อลายแค่บอกเขา
กลับมาเฮาก็มาเฮ็ดต้นทุกคน
มีอันเครื่องครบอยู่
ลงวัดมื้ออื่นเช้า
เห็นละว่านได้
นี่ก็มีแม่แล้วก็พ่อแล้วก็น้าบ่าวนะทุกคนเฮาก็
โอ้มือสองมือเรื่องรายการ
มาเฮ็ดต้น เฮ็ดหาปู่ย่าตานายที่เพิ่นเสียไปแล้วนะทุกคน มื้อเช้าเฮาก็สิลงวัด ตักบาตรหยาดน้ำทุกคน ส่วนเฮาลงวัดมื้ออื่นเช้าไปเบิ่งใน อี พี สองนะทุกคน
ผลมาก็เละกบไหมไปเลย
สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อให้สาวมีมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ไอ้ก็มันคืนเด็กพูดมาแต่ผู้ผู้ชาย